เอามื้อนี้ครับมากินย่างไส้ตันนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยย่างไส้ตันไส้ตันครับพี่น้องพวงใหญ่ๆครับพวงใหญ่ๆพวงขาวๆพวงอวบๆครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้พวงผีกระสือ
เว้ยอย่าไปว่าลูกมันย้านเป็นตาย้านอืมอื้อหือนะป้อนพร้อมติโอ้ย
I love ถั่วพู
สวัสดีครับมิตรหมอแฟนแฟนผู้ติดตาม เอฟ ซี สู่หม่องสู่บอนครับอ่ะมื้อนี้ครับพาพี่พาน้องมากินยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกดินแซ่บๆแซ่บๆครับพร้อมน้องครับ
บลินเชียงน้ำ
เจ้เนาะ
สวัสดีครับผมน้องครับยืนนะครับมือมาครับพ่อสุด สุด
รอ
ฮิ
เอามื้อนี้ครับมากินย่างไส้ตันนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยย่างไส้ตันไส้ตันครับพี่น้องพวงใหญ่ๆครับพวงใหญ่ๆพวงขาวๆพวงอวบๆครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้พวงผีกระสือ
เว้ยอย่าไปว่าลูกมันย้านเป็นตาย้านอืมมาครับพี่น้องมีน้ำจิ้มครับรสเด็ดเด้อพี่น้องเอ้ยแม่มันสิเป็นผู้เฮ็ดครับ
อันนี้น้ำจิ้มสุกี้
นะ
อันนี้น้ำจิ้มมีแม่เฮ็ด
นะลองเบิ่งครับพี่น้องมาเนี่ย
เบิ่งไปที่แซ่บกัน
ตอนสีแรงๆมาเด้อพี่น้องเอ้ยเอาพอตาให้มามันสิขวมได้ลูกอ่ามันสิย่อยออกทางพุ่นอืมตัดออกเป็นลายๆโลดมาปล่อยตัดให้มันสิเหี่ยมาลูกโปกเปกลงมาบ่ได้กินอ่ะตัดออกจักหน่อยครับพี่น้องน้องมันสิน
กินแล้วพ่อ
นะ
อืม
อืมหน่อยเด้อพอตัดให้ชิมไปก่อนโอ้หอมครับพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
เดี๋ยวพอตัดให้กันอย่าเพิ่งว่าแอบ
ครับ
แอบเดี๋ยวมันยินแต่ว่าแอบเดี๋ยวพอตัดกันมามาพี่น้องมาแจ้งครับสู่หมองสุบอนครับมากินอย่างเสร็จตันน้ำกันเด้อพี่น้องตอนเสียงแรกครับมื้อนี้พาพี่พาน้องครับกินแรงเด้อพี่น้องเอ้ยอย่างเสร็จตันครับตอนนี้ไงขาวๆอวบๆครับพี่น้องอื้อหือพาครับตัวผู้
อืมได้หน่อยๆเรามาตัวพูดเลยว่ะ
บอก
อืม
น้ำจิ้มรสเด็ดครับพี่น้อง
เริ่มผักแล้ว
อื้อหือ
อืมฟิน
วันนี้รสจัด
รสชาติไหนจานครับเนื้อแน่นๆหอมหอมรสชาติตัวผู้อะเรื่องตัวทั่วไปแล้วมันขมออกนิดออกขมนิดนึงมันเข้ากันยังซอยจูเขานี่แหละพ่อ
เลย
มันจะใส่บีบ่หลายนี่บ่ขมเด้
แม่นแตะเก่าเป็นซั่นล่ะ
ใส่บีถุงเดียวบ่พอต้องใส่สองถุงสามถุง
ต้องขม ต้องขมแม่นบ่
แม่น น้าเมย์เป็นคนมักแจ่วขม
พี่น้องเอ้ยพวงใส่เงี้ยครับ เดี๋ยว
ตอนนี้ไงครับ อาปากดิ
น่ะ ป้อนพร้อมกัน โอ้ย ขับขนาดเลยพี่น้อง
อืม เราเลิฟที่สุด ผมว่าเราเลิฟปรับหนัง
เริ่มยัง
ไอเลิฟถั่วพู
โอ้ย พี่น้องมากินน้ำเนี่ยย่างไส้ตันครับพี่น้องเอ้ยแฟนครับสมองสุบอนมาเด้อ
ถั่วพูบ่ได้มักอันดับที่หนึ่งดอกเด้อพ่อ
อันดับที่เท่าไหร่
เพราะว่า ว่าเรามักผักหยังที่สุด
ผักหยัง
อันดับหนึ่งกะหล่ำอันดับสองถั่วพูอันดับสามผักกาด
อืม
นุ่มๆอ่ะ นุ่มๆกรุบๆต้องไปหาสีเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
อืมเอา มึง ก้อยดีเด้อพี่น้องยำกรุบๆเลย เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งตอนแรกก็กิน
เด็กสองขวบก็กินได้ ผู้ใหญ่ยังกินดี
อืม
เขาจะจะกินดิบๆกับปอบเพิ่นนั่นสิ
อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเข้าตาครับ
เอาตา
เข้าตา
เอาตา
อืม อืม จากมาใหม่ครับหอม
I love ถั่วพู นี่อีกบ่พ่อ
หมดแล้วลูก กินดีแบบทั่วพูด นี่พี่น้องน้ำจิ้มรสเด็ด
บ่แม่นว่ากินดีดอกพ่อมันเข้ากัน
แซ่บเลย
ไอ้ลองเบิ่ง
อืม
ลองเบิ่ง บ่จ้ะ เป็นได
ครับ เด้อพี่น้องแฟนครับสมองสุบอนครับ อืม ตอนใหญ่ครับเป่งๆ ยำง่ายพี่น้อง แต่ว่ามีก็กินได้เด้อ
มาเดียวบ่ได้เขียวบ่มี ไปหนึ่งยำมาเดียงฟิตฟิตเด้
อืม
มันว่าเป็น มันมืน
มืน บ้า ผู้ใดเปิดเบิ่งยามคืนกับพากินยามคืนได้อพี่น้องเด้อ เปิดเบิ่งยามเว้นกับพากินยามเว้นครับ
เปิดเบิ่งยามแม่งก็รอดไปหัวครับ แม่นบ่พ่อ
อืม
ว่า ผู้ใดมันตำหุ่งก็มาจำเพิ่มมา
อืม ผมหุงใส่น้ำบ่ โอ้แต่ละคำพี่น้องเอ้ย เป็นใส่ทางในพี่น้องอันอันคูรูขาวๆยำบ่ได้กรุบกรุบ อื้อหือ
จ๊ะจ๊ะ
คำไหนคำนั้นพี่น้อง เด็ดอร่อยอืมอร่อยเอออร่อย
ไปกินเบิดบ่ครับพ่อ
อืม
โยกไปสามแม่นพร้อมนะ
อืม บ่หมดดอกลูก
อืมกินทั่วผู้
หาอิ่มไป
กินบ่ครับ
ยุ่งพี่น้อง ยุ่งกัด กดทันเล็กน้อยก็
ตอนใหญ่เดี๋ยวพ่อ
เออเดี๋ยวสิหนีบให้อีกอยู่ อ่ะ เอาเลย อืม ว่านนุ่มไปมากินน้ำด้วยพี่น้อย ไปมากินตำกุ้ง
อื ม
ไม่ยังคือ
ฟินเฟอร์
ไปว่าหยัง
ฟินเฟอร์
ไปว่าหยัง
อร่อย
รู้ว่า หมดจับข้าวหมอพี่น้อง ฟินเฟอร์ฟินเฟอร์นี่
แซ่บกว่าแซลมอนอยู่
ใส่หมู แซ่บคนละอย่างลูก อ๋อ อร่อยครับโตโตกันว่ะ อืม อร่อยครับนุ่มกัด
เอ็ง
หืม อิ่มแล้ว อิ่มไว้สนุก
ตอนเที่ยงหนูบ่ได้กินหยัง
กินหยัง
ตำปลาสามครก
อ่าเชื่อ
นี่อีหลีเด้อ
อืม อิ่มบอกพี่น้องไปกินน้ำลูกไป
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ไปนี่อ้าวพี่ลูก
กลับมาใหม่ครับ
มา
สวัสดีครับ
เอาละ
ดูหัวจำ
อ่ะมาเนี่ยพี่น้อง
สวัสดีครับ
เอาละไปลูกไปกินน้ำ น้องมากินอิ่มมาเด้อพี่น้อง อืม ตอนนี้ครับ จับ น้ำจิ้มครับ อ่าผักเกษตรแก่ผักเกษตรอ่อนเด้อพี่น้องมันครบครับ อืม บ่ ยำง่ายครับ ยำง่ายย่อยง่าย มาเด้อครับนี่เอ่ยนี่ไอสู่หมองสู่บอลเนี่ยครับ มาเด้อครับไปยังกินน้ำกันครับ เราบ่สำบายก็ให้ช่วงให้เศร้าเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินข้าวบ่ได้ก็เบิ่งบ่าวปุ้ยจุผักเลยพี่น้อง เปิดขึ้นนิดๆเว้ยเพิ่นว่าบ่าวปุ้ยข้อยอยากกินข้าวปุ้นน้ำเจ้าเด้ปะนะฮะ ลองเบิ่งครับน้ำยาหยังก็แซ่บหมดพี่น้อง ว่าจะเป็นข้าวปุ้น อืม ยุ่งพี่น้องยุ่ง ยุ่งดาดหลังพี่น้อง เอาจิ้มรสเด็ดครับ ตัวผู้มาครับ เอาตัวยุ่งมา ด่าขา เออพี่น้องเอ้ย นอกประเทศต่างประเทศครับ มาแรกกันจะซี่ที่หางกับภาพทีมงานครับออกอาละวาดเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง กำลังมันครับ ถ้าไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ยได้เฮ็ดทำฟ้านผู้ละเครื่องตา แม่น้องไอกับแม่น้องไผ่ได้ครับ แต่เคี่ยวเคี่ยวฝ่าพร้อมซึมมันแล้วแต่กับตาเรียนอุดพี่น้อง มือรุดๆด้วยพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องยำง่ายครับ
แซ่บบ่พ่อ
แซ่บเนาะ ก็แซ่บพอออกกันต่อไป โอ้สองพวกหมูใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ตัวแซ่บครับคุ้มค่าคุ้มราคาเด้อพี่น้อง อืม วัดเอ็มสิบหก ตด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 พี่น้อง นี่น้ำจิ้มน้องน้องว่ากินครับ บ่เอาไปนะบ่เผ็ด <laughs> รอมึงเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองนอกเมืองนาครับ เอาไปย่างครับพี่น้องมักเลยดี มักเลยซอสหอย น้ำปูน้ำปลาครับ คั่นนะก่อน ยำง่ายครับพี่น้องกรุบกรุบ แจ้งขอรอพี่น้องขี้โพ ลูกฟุตบอลเรียนตามเด่นพื้นมวยกี่โปรแกรมพี่น้อง <laughs> แซ่บหลาย อะไรก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับพี่น้องบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับมื้อนี้ ป้าพี่ป้าน้องครับเอื้อยอายสู้คุณสุคุณกินข้าวแรงเลยพี่น้องเด้อย่างใส่อ่อนครับพี่น้อง โอ้ยขอตาพี่น้องแซ่บ ปล่อยดี อ่ะยุ่งจ๋อพี่น้องเอ้ย เป็นไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับบ่าวปุ้ยจุผักสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้อง ร่ำรวยๆสุขุสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยก้าวคำว่าสวัสดีครับจิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยขอขันรายการจากข้าวเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกินข้าวไร้สารกันบูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มือต่อมือพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละเจ็ดสิบบาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้าแอดไลน์แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสาม มีแอดน้ำหนาน้ำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมให้เด้อครับ